สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากหายไปนานเนาะประมาณ 1 เดือนเนาะนะครับ1 เดือนที่ผมหายไปเนี่ยผมไปทำเสื้อไปซุ่มทำเสื้อมานะครับ ตัวเนี้ยผมใช้ระยะเวลาในการทำ1 เดือน 15 วันครับผมประมาณนั้น เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ต้องรีบส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผม จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อยากให้ดูคร่าวๆก่อนตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ คือเสื้อตัวนี้ผมใช้ระยะเวลา1 เดือน 15 วันนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยเอากล้องถ่ายให้ดูอีกทีนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวที่ผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นงานออกแบบจากผมกับลูกค้านะครับ ก็คือร่วมกันออกแบบเนาะนะครับ ก็ไม่ชอบตรงไหนหรือว่าอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มตามสเต็ปเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านการซักหรือว่าการแช่น้ำมาแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจับกับกล้องให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูกัน โอเคครับผมนี่ครับนั่นก็เป็นด้านหน้าผมนะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้ก่อนนะครับ ด้านหน้า ครับใช้เวลาทำประมาณ 1 เดือนนะครับ1 เดือน 15 วันนะครับ ก็จะมีคราบด้วยนะครับ แต่ว่าสามารถเอาน้ำชุบแล้วก็แปรงพู่กันหรืออะไรขัดออกได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจอยู่พอสมควรนะครับ ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่านี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ความเนียนนะครับ ก็ใครที่แบบอยากมีเขาเรียกว่าอยาก สอบถามเรื่องอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับผม นะครับ เช่นการใช้สีการ ลงภูกันอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้คนเก่งนะครับ แต่ว่า ก็จะประสบการณ์ที่เคยทำมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับผม ไอ้คราบพวกนี้สามารถเช็ดออกได้นะครับ ผมก็แค่ซักแบบแช่ไว้นะครับ ไม่ได้แบบขัดแรงขนาดนั้นนะครับ ผมดูแต่ต่อไปดูด้านหลังกันนะครับ โอเคครับมาถึงด้านหลังกันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ผลก็โอเคเลยนะครับทำเต็มที่นะครับ ใครอันนี้ผลงานชิ้นนี้นะครับ ผมเป็นผลงานที่ออกแบบร่วมกับลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากเติมอะไรเป็นองค์ประกอบอะไรพวกนี้นะครับ สามารถบอกได้นะครับ เราก็ทำให้นะครับ อะไรทำได้ก็ทำให้ครับ อะไรทำไม่ได้ก็ต้องบอกตรงๆว่าทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็พยายามเต็มที่แล้ว นี่คือเป็นงานเพ้นมือนะครับ วาดมือ 100% นะครับผม นะครับ จัดกันเองมั่วๆไปนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีรอยขนนิดหน่อยนะเป็นขนหมา <laughs> บ้านผมเองนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่แบบอยากจะถามเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับผมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดซับให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับ